กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Silver and Blood นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่กำลังสับสนนะครับผมว่าเฮ้ยเราจะสุ่มตู้กาชาไหนดีในเมื่อตัวละครปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเก่งไหมนะครับผมแล้วมันก็สามารถเทียบกับการปลดขนาดไหนได้บ้างเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดกันนะครับผมในคลิปนี้หวังว่าดูจบแล้วหลายๆคนเนี่ยคงจะได้คำตอบแล้วก็เอาไปวางแผนในการเล่นเนาะว่าจะสุ่มตัวละครอะไรในอนาคตดังนั้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยนะครับนอกจากร้านจะเติมถูกกับการเติมเองกันนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเอาล่ะทีนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดีเอาเป็นผู้เล่นใหม่กันก่อนเนาะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวละครอะไรนะครับผมดีที่สุดในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องดาวนะครับผมขอแค่ตัวละครที่มันติด tier บนๆเป็น meta ทุกคนก็สามารถเอามาเล่นได้นะแล้วก็การปลดเลเวลเนี่ยเอาจริงๆถ้าเป็นตัวละครธรรมดาไม่ได้มีการปลดดาวมันจะอัพเลเวลได้เพียงแค่ 80 เท่านั้นสำหรับ SR เนี่ยมันหาง่ายเราก็จะมีการปลด 2 เข้าไปใช่ไหมปลด 2 เป็นเลเวลเท่าไหร่ได้สูงสุดถึงเลเวล 120 และถามว่าไอตัวละครปกติ SSR ไม่ว่าจะเป็นพวกบรรพบุรุษอะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้มีการปลดดาวเนี่ยเลเวลจะไม่ถึง 160 หรือว่า 200 เลยใช่ไหมคำตอบคือสามารถถึงได้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะโดยมันจะมีการอ้างอิงนะครับผมเลเวลที่สูงที่สุดอย่างเช่นนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมมีตัวละครระดับ SSR ปลด 3-5 ตัวซึ่งเราก็จะมีการอัพเลเวล5ตัวมันจะเอามาขึ้นเป็นต้นไม้ตรงนี้ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยมันเอาขึ้นต้นไม้ยังไงแล้วมันเอาออกจากต้นไม้ยังไงเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมเลเวลตัวไหนก็ตามที่ทุกคนเนี่ยเอามาอัพขึ้นมา5ตัวนะครับผมเน้นย้ำว่า5ตัวนะอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นทางด้านของตัวละครระดับ SSR ใช่ไหมพอถึงเลเวล80เฮ้ยไอตัว SSR เราเนี่ยมันยังไม่ได้ปลดหนึ่งนะครับผมเลเวลมันทะลุ80ไม่ได้คุณก็ไปย่อยเลเวลนะครับผมแล้วก็เอามาอัพเป็นทางด้านของตัว SR แทนนะครับผมแล้วมันก็จะมาขึ้นอยู่บนต้นไม้เนาะแล้วตัวละครที่สืบทอดนะครับผมต่อให้ไม่มีการปลดเนี่ยเลเวลก็จะทะลุไปเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คืออย่างแรกที่ทุกคนควรที่จะรู้และถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจะต้องหา SSR ปลด3-3 ตัวเลยเอ้ย5ตัวเลยเหรอมันหายากเกินไปไหมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าทุกคนเนี่ยใช้เป็นตัวละครระดับ SR ไปก่อนกว่าเราเนี่ยจะถึงเลเวลสัก120ใช่ไหมอยากทะลุไม่ต้องห่วงครับในตอนนั้นเนี่ยทุกคนคงได้ตัวละคร SSR ปลด3หลายตัวแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาในเรื่องของหอคอยขอให้คุณเนี่ยขยันเล่นเป็นประจำคุณก็สามารถได้ SSR ปลด3อย่างแน่นอนอันนี้แนะนำผู้เล่นใหม่นะอยู่ไหนวะเนี่ยหอคอยนะครับผมมันก็จะเปิดแบบนี้นะอันนี้เป็นระดับบรรพบุรุษเลยเราเก็บสะสมครบ 50 อันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย50 อันก็เป็นหอคอยต่างๆเวลาเราได้มาครบ50 อันเนี่ยเราก็จะได้เป็น 1 ตัวละครนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจประจำวันนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะมีเศษให้เหมือนกันนะไอเศษพวกแดงๆพวกเนี้ยนะครับผมการเล่นเนื้อเรื่องหรือแม้กระทั่งไอสีทองๆตรงนี้ภารกิจประจำวันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เป็นทางด้านของ SSR ไอตัวนี้การันตี SSR อยู่แล้วเห็นไหมว่ามันสามารถหาดาวง่ายขอแค่ใช้เวลาในการเล่นทุกคนไม่ต้องซีเรียสครับและทีนี้นะครับผมต่อไปเราก็จะมาพูดถึงไฮไลท์หลักของเราที่จะมาทำคลิปนี้แล้วนั่นก็คือตัวละครใหม่ๆเนี่ยโอ้โหมัน OP เหลือเกินนะครับผมแนะนำนะให้ทุกคนดองรอครับผมประมาณสัก 30,000 เพชรคุณได้อย่างแน่นอนครับตัวละครระดับบรรพบุรุษซึ่งถามว่ามันต่างจากตัวละครปกติมากไหมบอกเลยว่าตัวละครระดับบรรพบุรุษเนี่ยโคตรที่จะโกงครับแล้วก็นับปัจจุบันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเทียบในบรรพบุรุษเนี่ยมันมีอยู่กี่ตัวประมาณ2ตัวที่มันเป็นฝ่ายร้ายนะครับผมก็จะเป็นอากาเลสแล้วก็จะเป็นทางด้านของเชดไม่ใช่สิน่าจะมีทางด้านของลิมินด้วย โดยผู้ล่าระฆังทั้ง12ฝ่ายตัวโกงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ12ตัวใช่ไหมล่ะตอนนี้มีอยู่แค่3ตัวดังนั้นในอนาคตครับผมบอกเลยว่าตัวละครระดับบรรพบุรุษมีอีกเบิ่มๆและคิดว่าน่าจะโกงกว่านี้อีกหลายเท่าเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ควรที่จะดองเพชรไม่ต้องห่วงนะเล่นเป็นประจำเนี่ยเพชรขึ้นอย่างไวนะครับผมแถมไอ้ม้วนคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยก็แจกเยอะด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไอ้ตัวนี้ที่เพิ่งมาหรือว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆกิจกรรม login โอ้โหมีเยอะแยะครับผมดังนั้นแผนของเราก็คือก่อนที่จะถึงตู้บรรพบุรุษถัดไปนะครับผมเราควรมี 30,000 เพชรเอ้ย 30,000 หยดน้ำตานะครับผมแน่ๆเนาะแล้วก็ตัวละครนะครับผมประเภทธรรมดาเอาจริงเนี่ยควรสุ่มไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนรอดูคลิปผมก็ได้นะเพราะผมมีการสุ่มทุกตัวสุ่มมาสักดาวเดียวผมบอกว่าโกงก็คือโกงนะครับผมอย่างเช่นตัวละครอย่างควีนเนี่ยโกงแต่เอาจริงแล้วตัวละครใหม่ๆอ่ะโกงทุกตัวเลยนะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูมันก็จะมีตั้งแต่ตัวแรกใช่ไหมเป็นลาเมียในช่วงนั้นเนี่ยตอนมาใหม่ๆโกงไหมผมให้เลยโกงที่สุดนะครับผมพอคุณได้มาแล้วเนี่ยมันแบกอย่างมากเลยแล้วก็ต่อไปครับผมมันจะเป็นทางด้านของดันคาโลก็โกงอยู่ดีนะครับผมมันเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ผลมากว่าเฮ้ยไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโกงเทียบเท่ากี่ดาวของตัวละครแบบตู้ปกติแต่ตอนนี้มันก็สามารถหลุด rate มาได้แล้วนะแล้วก็จะมีตัวถัดไปใช่ไหมก็จะเป็นทางด้านของโลโลไลตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลดดาวเยอะอ่ะแล้วก็ต่อไปครับเบลล่าไลจีรังตรงนี้เริ่มขี้โกงแบบก้าวกระโดดแล้วถามว่าทำไมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัว sup ปกติอ่ะเขาจะมีการแจกประมาณ ATK 30 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวนี้มีแจกไหมมันก็มีแจกแหละนะครับผม damage เพิ่มขึ้น 45% แต่สิ่งที่มันดีที่สุดเลยนะก็คือทางด้านของร่างหุ่นเชิดครับผมเวลาเขาไปเข้าสิงใครหรือว่า buff ใครนั่นแหละพูดง่ายๆมันจะมีการ buff ตามพลังโจมตีพื้นฐานของเบลล่าไลจีรังอันนี้แม่งเป็นจุดเด่นที่ว่าสาย sup ตัวอื่นแม่งเทียบไม่ได้เลยเว้ยดังนั้นยิ่งเราเนี่ยปั้นทางด้านของ ATK นะครับผมอัพนู่นอัพนี่อัพสายใยให้พลังโจมตีเบลล่าไลจีรังเนี่ยมันสูงมากๆดังนั้นการ buff ของเบลล่าไลจีรังก็จะ buff แรงมากยิ่งขึ้นอีกโอ้โห แล้วก็ตัวถัดไปครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นทางด้านของตัวอะไรดีนะณปัจจุบันตอนนี้ใช่ไหมตัวละครแท้งปกตินะครับผมแท้งทุกตัวรวมถึงทางด้านของบรรพบุรุษเนี่ยมันแบบเทียบควีนไม่ได้เลยใครที่บอกว่าควีนแม่งกากกว่าเบลล่าและจีรังผมเถียงขาดใจเลยอ่ะเรามาดูกันดีกว่าสิ่งที่เขาได้ผมอธิบายไปแล้วนะมีลด damage ให้กับเพื่อนแบก damage ไอ้นี่แหละคือสำคัญเลยสมกับการเป็นแท้งซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเกมอื่นๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่เกมนี้เว้ยแท้งก็คือแท้งจริงๆเปิดโล่ให้ตัวเองไปยืนรับหน้าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยไปล้วงเอาตัวละครด้านหลังหรือว่าโจมตีโดนด้านหลังเนี่ยก็เท่ากับว่าอ่ะตัวละครด้านหลังเราก็โดน damage ไงก็จบนะครับผมแต่ไม่ใช่สำหรับตัวละครตัวนี้นี่คือแท้งตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้เห็นไหมว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันโกงแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยถ้าให้เทียบเรื่องดาวใช่ไหมควีนผมไม่ได้ปลดสักดาวนะครับผมเทียบเท่ากับเบลล่าไลจีรังที่เบลล่าธรรมดานะครับผมก็ระดับนี้เลยนะคุณเห็นไหมว่าความขี้โกงของตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันจะโกงกว่าอยู่แล้วซึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุป trick กันเลยดีกว่าครับผมว่าผมเนี่ยแนะนำให้ทำอะไรก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการดอมเพชรประมาณ 30,000 ครับผมซึ่ง 30,000 เนี่ยเราจะสุ่มประมาณสัก100 ครั้งนะครับผมมันก็จะมีของแถมต่างๆนานาเนาะอันนี้ผมหมายถึงว่าคุณดวงกุดนะครับผมแล้วก็เกลือสุดๆนะสำหรับตู้บรรพบุรุษคุณจะได้ตัวละครอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดองประมาณ 30,000 เพชรอันนี้ไม่นับนะครับผมถ้าเกิดว่าจะนับเนี่ย10 อันก็เท่ากับเท่าไหร่นะ 3,000 เพชรนะครับผมลองเอาไปตีคำนวณเอากันแล้วกันเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากแบบใส่ตู้ทางด้านของบรรพบุรุษสุดก็ใส่ได้เลยยังไงผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยยังมีตัวละครเก่งเพิ่มขึ้นอีกถ้าเกิดว่าไม่เก่งแล้วเขาจะสุ่มกันไปทำไมใช่ไหมล่ะ <laughs> ดังนั้นตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันจะเก่งกว่าตัวละครเก่าเสมอส่วนตัวละครตู้ปกติเอาจริงๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าให้ทุกคนเนี่ยรอก่อนแต่ผมคิดว่าสุ่มมาสัก1ตัวละครก็ดีถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสะสมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นสายสะสมรอดูก่อนกันละกันนะครับผมว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันสามารถเทียบกับตัวละครแบบเก่าๆกี่ดาวนะครับผมเราก็ต้องมาดูกันเนาะสำหรับควีนเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดที่สุดแล้วซึ่งก็อยากจะสุ่มต่อแต่ว่าไม่รู้นะครับผมว่าตัวละครแบบใหม่ๆนะครับผมหรือว่าบรรพบุรุษตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยยังไงทุกคนเนี่ยมีตัวละครปลด3ดาวเอามาใส่5ตัวตรงนี้ครบหมดแล้วก็สบายๆครับผมอยากเล่นตัวละครอะไรนะครับผมในอนาคตเอาสัก1ตัวยังไงมันก็เทียบกับตัวละครเก่าๆได้อยู่แล้วมายัดใส่ตรงนี้ครับเอาเลเวลแล้วก็ สบายๆอย่างที่ผมบอกไปครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอโอนาบรรพบุรุษเนี่ยก็ไม่ได้ปลดสักดาวยังเก่งเทียบเท่าแวนเนี่ยประมาณปลด2โดยซ้ำนะครับผมเอ้ยไม่ได้ปลด2อะไรล่ะประมาณปลด5ปลด6นะครับผมก็ถือว่าโกงมากๆเลยยิ่งตัวละครบรรพบุรุษในตู้หน้ามาถ้าเป็น damage อีกนะแวนเนี่ยไม่ได้เกิดต่อให้ปลดสุดผมพูดไว้อย่างนี้เลยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันก็ขายไม่ออกนะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีก็ทำตามที่ผมบอกกันแล้วกันส่วนสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็ลองวางแผนดูนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาตู้ธรรมดาแค่ ตัวเดียวพอนะครับผม2ตัวอะไรอย่างงี้นะครับผมเพื่อที่จะเล่นไปพลางๆเนาะส่วนทางด้านของบรรพบุรุษมาก็จัดเต็มที่เต็มคาราเบลไปเลยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม